สวัสดีครับอยู่กับผมนาย crepperkung นะครับ วันนี้ ผมก็จะมาเล่น Pokamon emlen นะครับผมเรื่อง Fire Red ผมไม่เล่นแล้วนะครับเพราะว่า Pokamon emlen มันสนุกกว่านะครับ วันนี้ผมก็จะ มาบอกโค้ดของโปเกมอนในตำนาน2ตัวนะครับ นั่นก็คือรากิโอสกับรากิอาร์ตนะครับ จะเอาหรือเปล่าล่ะ นะครับ อย่างแรกคุณต้องมีบายบอยแล้วคุณต้องมี Pokamon emlen ครับ อ่ะเล่นไปเลยครับ นี่ save หลักผมนะครับ นี่ก็อยู่กับเมืองนี้ของผมนะครับกากมากนะครับ ซึ่งผมไม่ใส่สูตรเดินทะลุนะครับนี่แม่งเลย นะครับผมนี่ มันอยู่ตรงนี้ครับโค้ดครับ นี่ครับโค้ดครับผม นี่สองอันนี้นะฮะ หรือเปล่าวะนี่ครับสองอันนี้ครับ นะครับ สองอันนี้ครับ นี่ลากิโอส เอ้ยนี่ลากิโอสนี่ลากิอาร์ตนะครับ ไม่เชื่อผมไปจับให้ดูเลย ซึ่งผมมีอยู่แล้วนะครับ นี่ลากิอาร์ต เฮ้ยอันแรกลากิอาร์ตอันที่สองลากิโอสครับ เดินทะลุแม่ง <laughs> นะครับ มันจะเป็นจริงๆนะครับผม นี่ครับลากิอาร์ตครับผม ลากิอาร์ตครับซึ่งผมได้จับมาแล้วครับ เฮ้ยฟึดตื่นนะครับพาราไซไป ดีท็อก หรือเปล่าไม่รู้จำชื่อไม่ได้ โอเทอร์สเปิร์ โอ้ลากิอาร์ตไม่ต้องสู้กับลากิอาร์ต ใช่ลากิอาร์ตต้องสู้กับลากิอาร์ต นี่ลากิอาร์ตต้องสู้กับลากิอาร์ต นะครับ ใช้ท่าดราก้อนอะไรไม่รู้นะครับ นะครับ ตายเลยนะครับ โดนลากิอาร์ตนะครับ นะครับผมก็จริงๆนะครับ ไปที่โค้ดอีกรอบหนึ่งนะครับ เปลี่ยนหน้าแรกวันที่สอง นี่ครับลากิโอสซึ่งผมก็ได้จัดไปแล้วนะครับ นี่ครับลากิโอสครับ ดีท็อกครับใช้ท่าแรงสุดไปเลย เฮียใช้เฟซครับ ท่าแรงสุดครับ 110จะได้แค่นี้เลยเหรอ โอ้แรงจริงๆ มาท่านี้ก็แล้วกัน เราแท็ก นะครับพาราไซไปครับ ตายเลยครับผม นะครับ นี่ก็อยู่ในห้องคนเดียวนะครับ ผมก็เป็นหวัดเช่นเคยนะครับ ถ้าใครอยากได้โค้ดนะครับ นี่ มันจะมีอยู่นะครับ นี่ครับผมโค้ดมันนะฮะ นี่ครับโค้ดมันนะครับ เอ้ยนี่มันตัวอะไรไม่รู้ครับ นี่ครับอันนี้ก็โค้ดของมันอีกตัวหนึ่งนะฮะ นี่ก็ สูตรโปเก มมาสเตอร์นะครับนี่สูตรในการทุบกำแพงครับ นี่สูตรอะไรนะ แคนดี้หรือเปล่า นะครับ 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 เอาไปที่โปเกมอนโปเกมอนหัวคากเลยดีกว่า ดีมากนะครับ ซึ่งผมเป็นหวัดผมก็ได้เล่น ฟื้นฟูเกมนี้อย่างเทพนะครับ ไปครับเราขึ้นไปบันไดครับชั้นเดียวพอ มีบางคนสงสัยนะครับว่าถ้าซื้อมาจากไหนตอนแรกผมก็งงนะครับ เอาเฮีย นะครับ เดี๋ยวผมบอกครับผม ออกก่อนนะ ไปที่เชฟครับ เดี๋ยวที่สุดโปเกม มาสเตอร์นะครับ นี่ครับผม อ๋อเฮีย จริงมันจะซื้อได้เยอะขนาดเลยนะครับผม นะครับ ได้แล้วครับ นะครับ ป่ะ นะครับ ก็ไม่มีอะไรพูดแล้วนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดวันที่2นะครับ วันที่2ผมเปิดโรงเรียนนะครับผม จะบอกว่าผมจะถ่ายคลิปน้อยลงนะครับ ผมจะถ่ายแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดของโรงเรียนนะครับ นะครับผมก็ชี้แจงไว้เท่านี้นะครับ จะว่าคลิปนี้มันก็สั้นหน่อยนะครับผม พาไปจับดีท็อกผมไหมไม่เอาไม่เอาไม่เอา นะครับ เอาไหมล่ะ โอ้โห อีดอกมึงยังเห็นกูอีกเหรอ นะครับ ซึ่งดีท็อกนี้ผมไม่ได้ใช้โค้ดอะไรนะ ใช้โค้ดพาไปที่อันนั้นของมันเฉยๆนะ ลากิโอลาเกียที่ผมเสกมานะครับ ไปครับพาราไซ อยากหลับต่อ มันต้องตื่นนะครับผมต้องตื่นมาแคสเกมให้พวกคุณดูเนี่ยแหละครับ นี่ครับพาราไซต่อเลยครับ นะครับ ตึ๊ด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 นะครับโอเคบอด น้ำตาไหลเลยครับ ทำไมเหรอไม่ต่อพัดลมมึงจะให้เปิดโทรมาหาพ่อมึงเหรอครับ นะครับเดี๋ยวผมพาบินไปที่ ที่มีท่าเซิร์ฟนะครับ ไปที่โปเกมอนนะครับ ไปลาติอา บินไปเลย บินมาเมืองนี้ นี่ครับ มาเมืองนี้ครับ เปล่าวะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ บินไปอีกครับ เดี๋ยวควาซ่าบินนะครับ ตรงนี้หรือเปล่า ยังไม่ใช่ครับ เจอโปเกมอนอะไรตอนนี้วะ นะครับ นี่มันมีครับผม ไปซิตี้ครับแล้วเรามาที่ยิมนี้ครับผม นี่เรามาที่ยิมนี้ครับเลือกประตูไหนก็ได้ครับ ที่จะไปสู้กับเทรนเนอร์นะครับ ซึ่งผมได้สู้เรียบร้อยแล้วครับ เราเลือกประตูอีกประตูหนึ่งครับ เราสู้กับเทรนเนอร์ก่อนนะครับผม ไม่สู้ไม่ได้นะครับผม นี่ประตูนี้ต่อครับ เอามาประตูนี้ครับผม นะครับ แล้วเราก็จะมาเจอกับหัวหน้ายิมครับ ให้เราสู้กับเขาครับ สู้เสร็จนะครับผม สู้เสร็จเขาจะให้ท่าเซิร์ฟลงมาครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ โอ้ลุงยา ซึ่งผมได้สู้แล้วนะครับ ใครไม่ได้สู้ยิมนี้ก็ เข็มขัดผมเลย2เข็มขัดนะครับผม เนี่ยไป2เข็มขัดครับ ขัดที่7กับเข็มขัดที่8ใครรู้มาจากไหนบอกผมด้วยนะครับผม และเท่านี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ